โอ้ยโอ้โห อือหือ โอ้ย อือหือ อ่า
เฮ้ย นี่แกเป็นใครวะ
เอ้ย ผมที่ต้องถามคุณว่าคุณเป็นใครแล้วคุณเข้ามาอยู่อะไรบ้านผมเนี่ย
ดูท่าน่าจะบ้านะคุณ ก่อนเข้ามาแหกตาดูบ้านเลขที่ก่อนไหมฮะ ไปเลย ไป ไป ไปเลย ไป ไป นี่แหกตาดู
อืม ไม่ใช่นี่หว่า
ก็ไม่ใช่ไง แกรีบไปให้พ้นพ้นเลยนะ ก่อนที่ฉันจะเรียกตำรวจมาลากคอแก ข้อหาบุกรุกบ้านคนอื่นไป
อ้าวพี่ตั้ม กลับมาจากทหารแล้วเหรอพี่
ใช่ครับเพิ่งกลับมาเมื่อเช้านี่เอง
เราไม่ได้เจอกันสนานสงสัยต้องหาเวลากงเหล้ากันสักหน่อยแล้วพี่
<laughs> ได้เลยก็เดี๋ยวว่างๆนัดเลย
ได้พี่งั้นวันนี้ผมขอตัวก่อนนะผมมีธุระ
โอเคจ้ะ อุ้ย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 
<laughs> ที่รักคะที่รักกลับมาแล้วเหรอคะโอ้ยคิดถึงที่รักจังเลยค่ะยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะ เออเรารีบเข้าบ้านกันดีกว่านะคะที่รักกลับมาแล้วร้อนเหนื่อยๆอ่ะไปไปค่ะ
เดี๋ยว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 กี้ เมื่อเมื่อกี้นี้มัน
มีอะไรเหรอคะ
เฮ้ย เมื่อกี้คือเนี่ยเมื่อกี้อ่ะไอไอ
<laughs> ที่รักคะพูดอะไรตะกุกตะกักอะค่ะฟังไม่รู้เรื่อง ตรงนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะที่รักเข้าบ้านกันดีกว่านะคะไปค่ะไปแล้วค่ะไป ไปค่ะไปไปค่ะไปค่ะไป ไปค่ะไปค่ะ ไปค่ะ
กี้แล้วไอ้หมอนี่ใครอ่ะ
อ๋อน้องชายกี้เองค่ะชื่อเบย์ค่ะ
นี่กี้ผมคบกับคุณมาเนี่ยผมไม่รู้เลยนะว่าคุณมีน้องชายด้วย
โถตั้มวันที่ย้ายเข้ามาบ้านใหม่ๆเนี่ยน้องชายกี้ยังช่วยขนของอยู่เลยนะคะ
เหรอผมเคยเจอเขาด้วยเหรอ
ค่ะ
อ๋อ พี่ พี่ตั้มเคยเลี้ยงเหล้าผมด้วยนะ พี่จำไม่ได้หรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้คุณเหมือนไม่รู้จักผมเลยอะแล้วแถมยังบอกว่าบ้านนี้ไม่ใช่บ้านผมอีก
เอ้ยมั่วป่ะพี่ ผมแค่เดินเข้าไปพี่ก็เอาแต่ด่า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 ผมอะไม่ใช่แล้วพี่
ตั้มคะคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ คุณฝึกหนักจนสมองกระทบกระเทือนหรือเปล่าคะ
แล้วนี่ลูกใครเนี่ย
อ๋อ ลูกของเบเขาอะค่ะพอดีแฟนเขาทิ้งไปแล้วก็ทิ้งลูกให้เบเลี้ยงกี้สงสารก็เลยให้เบมาอยู่ด้วยอะค่ะ
อ๋อ คือพอดีผมบังเอิญได้งานทำแถวๆนี้ครับ ตอนกลางวันเนี่ยก็เลยฝากลูกให้พี่กี้เนี่ยเขาคอยดูให้ ก็เลยต้องมาอาศัยอยู่กับพี่กี้ก่อนนะครับ
น้องชายแน่นะ ทำไมหน้าคุณดูไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่เลย
อ๋อคือจริงๆแล้วเราห่างกันแค่ปีเดียวเองครับ <laughs> แต่ว่าพี่กี้เนี่ยเขาดูแลตัวเองแบบผู้หญิงไงครับ <laughs> ทาครีมทาอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนผมเนี่ยผู้ชายลุยๆหน่อยครับไม่ทงไม่ทาอะไรมันเลยครับ <laughs> หน้ามันก็เลยนำก่อนวัยอันควรไปนิดนึงครับ
ตามคะแล้วคุณจะซักไซส์ทำไมล่ะคะหรือว่าคุณจะไล่เบลออกจากบ้านคุณไม่สงสารเด็กตาดำๆหรอคะสงสารเด็กตาดำๆหน่อยนะคะนะคะ
ก็ได้
เย่ตั้มเนี่ยใจดีที่สุดเลยงั้นตั้มรีบขึ้นไปอาบน้ำเถอะนะคะจะได้ลงมากินข้าวกัน เดี๋ยวกี้เนี่ยขึ้นไปถูหลังให้ตั้มด้วยดีไหมคะ ไปค่ะ ไปค่ะ
โถ่ไอ้โง่เอ้ย
กี้ผมฝัน กี้หายไปไหนเนี่ย หรือเราประสาทหลอนไปวะ กี้ คุณอยู่ไหนกี้ กี้ กี้
ตั้มคะคุณตื่นมาทำไมคะมีอะไรหรือเปล่าคะ
นี่คุณเข้าไปทำอะไรในห้องนั้นนะ
ตั้มคะคุณจะเข้าไปทางเบย์ทำไมเหรอคะ ตั้มคะ
เออมีอะไรหรือเปล่าครับพี่ตั้ม
ไม่มีอะไรหรอกแกนอนไปเหอะเดี๋ยวลูกแกฉันเอาไปเลี้ยงเองถ้าขืนให้แกเลี้ยงเนี่ยรับรองแหกปากโวยวายฉันไม่ได้นอนแน่ ไปกันเถอะค่ะที่รักไปค่ะ
โอ้ย เกือบแล้ว
เบคุณเห็นตั้มไหม
ไม่เห็นอะตื่นมาก็ไม่เห็นใครเลย
มันไปไหนของมันวะ เบก่อนที่ตั้มจะกลับมาเนี่ยคุณช่วยฉันคิดหน่อยว่าเราจะเอาไงกันต่อดีอะ
ไม่รู้เว้ยไหนคุณบอกว่ามันจะไม่ถึงเวลาที่มันจะกลับมาไงแล้วถ้ามันอยู่ๆมันโผล่มาเนี่ย
ก็เขาบอกว่าเขาไม่สบายนายก็เลยให้กลับมา
โอ้โหโคตรซวยเลย
ฉันว่านะคุณต้องออกไปจากที่นี่
ฮะอะไรนะ
เอาลูกไปด้วย
โอ้ยไม่เอาหรอกอยู่ที่นี่ก็สบายจะตายอยู่แล้วนู่นไล่ตั้มมันออกไปนู่น
จะไล่ได้ไงอ่ะนี่บ้านมัน โอ๊ยถือถือถือ ตั้มคะคุณไปไหนมาคะฉันตื่นมาไม่เจอคุณตกใจแทบแย่เลยค่ะ
ผมแค่ออกไปวิ่งเองคุณ
อ๋อค่ะฉันมีเรื่องจะบอกคุณด้วยนะคะคือเบย์เขาจะออกไปจากที่นี่แล้วนะคะเขาเกรงใจคุณนะคะ
จะไปไหนล่ะก็อยู่ด้วยกันก่อนดิ น้องชายกี้เนี่ย ก็เหมือนน้องชายผม ใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
ผมหิวแล้วกี้เดี๋ยวคุณช่วยเตรียมข้าวต้มให้ผมกินหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อน
ทำไมมันใจดีง่ายๆแบบนี้วะ
โอ้โหก็มันโง่ไงโง่โง่แบบเนี้ยดีแล้วเราจะได้ไม่ต้องลำบาก พอมันออกไปทำงานเนี่ยนะเราก็จะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันสองต่อสองไม่ดีเหรอ
โอ๊ย ก่อนจะคิดเรื่องนี้คิดเรื่องที่จะปอกลอกมันก่อนดีไหม ตอนที่มันไม่อยู่อ่ะฉันพยายามหาว่ามันเก็บเงินไว้ที่ไหนแต่หายังไงเนี่ยก็หาไม่เจอ เดี๋ยวเนี่ยฉันจะไปล้วงความลับมันว่ามันเนี่ยซ่อนเงินไว้ที่ไหนบ้างเราจะได้ขโมยกันไง คอยดูนะฉันจะปอกลอกมันให้หมดตัวเลย
เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง คุณนอกใจผมจริงด้วยกี้
ไม่ใช่นะคะตั้มฉันไม่เคย
หยุดโกหกสักที เมื่อกี้ตอนผมไปวิ่งมาเนี่ยผมเจอกับเพื่อนบ้านเขาเล่าให้ผมฟังหมดแล้ว อ่ะเฮ้ยนัท มาออกกำลังกายเหมือนกันเหรอ
ใช่พี่ว่าแต่พี่ฟิตทุกวันเลยนะ
เฮ้ย ช่วงนี้ไม่ได้ออกกำลังกายนานเพิ่งกลับมานะ
เออพี่ผมมีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟัง
เรื่องอะไรวะ
เฮ้ย มองอะไรวะฮะ
เปล่าพี่ไม่ได้มองครับ
รีบไปได้แล้วไป
ครับครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ใส่หัวไปได้ทั้งคู่เลยก่อนที่ฉันจะหมดความอดทน
ตั้มคะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณกำลังเข้าใจผิดกี้กับเบย์เป็นพี่น้องจริงๆค่ะ
คุณนี่มันตอแหลไม่เลิกจริงๆนะกี้ใส่หัวไปได้แล้วทั้งคู่อ่ะ
ตั้ม คุณทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะถ้าคุณจะเลิกกับฉันเนี่ยคุณต้องแบ่งสมบัติให้ฉันด้วย
คุณมีสมบัติอะไรเหรอกี้ตอนคุณมาอยู่กับผมเนี่ยคุณก็มาแต่ตัวตอนจะไปอ่ะคุณก็ไปแต่ตัวดิ
เฮ้ยเฮ้ย ฉันไม่น่าให้คุณย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยเลย
โอ้แล้วคุณจะเสพสุขอยู่คนเดียวเลยหรือไงฮะ
ฉันก็ส่งเงินให้คุณอยู่ไม่ใช่เหรอแต่ดูนี่ดิทุกอย่างจบแล้วเฮ้ย ตั้มคะคุณให้อภัยฉันแล้วใช่ไหมคะ
นี่ไงสมบัติคุณ ทีนี้ก็ไปได้แล้วใส่หัวไปได้แล้วทั้งคู่เลย แล้วไม่ต้องกลับมาอีกนะ
ตั้ม ตั้มคะตั้มตั้ม
<laughs> สมน้ำหน้า
หืม
เฮ้ย จะทำไร จะต่อยเหรอ เอาดิ ถ้าแกต่อยฉันนะ ฉันจะฟ้องเรียกค่าเสียหายจากแก และยุให้พี่ตั้มอ่ะเรียกเก็บเงินจากแกด้วย <laughs> อยู่ดีไม่ว่าดีมาเล่นชู้สวมเขาให้พี่ตั้ม สมหน้า อุ๊ย ขอโทษ
นี่วันไหนวัน ปากไว้ก่อนเลย เอาไงกันต่อเนี่ย
เฮ้ยไม่รู้เว้ย
คุณ นี่มันอะไรกันเนี่ย
คุณ ช่วยฉันด้วยค่ะช่วยฉันด้วยนะคะ ฉันขอเสื้อตัวนอกคุณนะคะ นะคะ เร็วๆค่ะ
เออโทษครับ เออคุณเห็นผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีขาวๆวิ่งผ่านแบบนี้บ้างไหมครับ
เออไม่นะคะ ไม่เห็นเลยค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ ตอนนี้
คนนี้เหรอคะ ญาติฉันเองอะค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่มีครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณพวกพี่ทั้งสองคนมากเลยนะคะถ้าไม่ได้พวกพี่ทั้งสองคนอ่ะฉันต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ
แล้วตกลงมีเรื่องอะไรกันเหรอคะ ผู้ชายคนนั้นเนี่ยถึงได้ตามล่าคุณ
เออไม่ค่ะไม่มี
สถานการณ์แบบนี้ ไม่มีไม่ได้แล้วมั้งคะ บอกมาเถอะค่ะ พวกเราช่วยคุณได้ พวกเราเป็นตำรวจค่ะ
ฮะ พวกพี่สองคนเป็นตำรวจเหรอคะ
ใช่ค่ะ ทีนี้คุณบอกได้หรือยังคะ ว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยตามล่าคุณทำไม
เออคือ คือว่ อ่ะ ไอผู้ชายคนนั้นนะคะมันเป็นพ่อค้ายาเสพติดค่ะมันแค้นที่ฉันอะเอาเบาะแสไปบอกตำรวจอะค่ะ
ผู้ชายคนนั้นน่ะเหรอคะพ่อค้ายา
ใช่ค่ะคุณตำรวจคะคุณตำรวจต้องจับมันนะคะถ้าคุณตำรวจไม่จับมันอะฉันต้องตกอยู่ในอันตรายแบบนี้แน่ๆเลยค่ะ
คุณไม่ต้องห่วงนะคะถ้าคุณบอกว่ามันเนี่ยเป็นพ่อค้ายาเดี๋ยวฉันจับมันเองค่ะ
ดีเลยค่ะคุณตำรวจ
เอาอย่างนี้นะคะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณรอฉันในรถก่อนคุณจะได้ปลอดภัยโอเคไหมคะ
เออ
คุณไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวฉันให้ลูกน้องของฉันเนี่ยอยู่เป็นเพื่อนคุณฝากด้วยนะจ๊ะ
ครับหมวดได้ครับไม่ต้องห่วงครับ
อ่ะ เดี๋ยวสิคะ
ไม่เป็นไรค่ะ มันคนเดียวเนี่ยฉันจัดการได้หวังว่ามันคงจะอยู่แถวนี้นะคะ ฝากด้วยนะ
ได้ครับหมวด
ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ปล่อยด้วย เฮ้ยนี่เธอเป็นตำรวจเหรอ
ก็ใช่อะสิแกโดนจับแล้วไอ้พ่อค้ายาตามฉันมา
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่นะเว้ยปล่อยฉันนะเว้ย ปล่อยฉันเว้ย ปล่อย
ฮัลโหลครับ ครับ ได้ครับ ครับครับ เอ่อคุณครับ ผู้หมวดจับคนร้ายได้แล้วครับเชิญลงมาได้เลยครับ
จริงเหรอคะ หัวหน้าของคุณเนี่ยเก่งจังเลยนะคะ เอ่อถ้าไม่มีแล้วเนี่ยฉันขอตัวก่อนนะคะ เฮ้ย อะไรอะ ปล่อย โอ๊ย โอ๊ย
จะไปไหนล่ะเจ้าหญิงตีนแมว
แก พวกแก อะไรวะเนี่ยโอ๊ย
ตกใจอะไรขนาดนั้นแล้วคุณเจ้าหญิงตีนแมว คุณตำรวจอะเขารู้ความจริงหมดแล้ว เอ้ยปล่อยนะเว้ย
ไป
ฉันไม่ใช่พ่อค้ายาอะไรทั้งนั้นน่ะ
แกไม่ต้องมาปฏิเสธเลยผู้หญิงคนที่แกตามล่าเนี่ยบอกความจริงฉันหมดแล้ว
โอ้โห แล้วผู้หญิงคนนั้นบอกฉันเป็นพ่อค้ายาเหรอ
ก็ใช่อะสิแกแค้นที่ผู้หญิงคนนั้นน่ะเอาเบาะแสไปบอกตำรวจ
มันไปกันใหญ่แล้วคุณตำรวจ ความจริงอ่ะนางผู้หญิงคนนั้นแหละเป็นคนร้าย มันเข้าไปแงะเซฟที่บ้านผมผมถึงตามมันมานี่ไง
ว่าไงนะ
ถ้าคุณตำรวจไม่เชื่อนะผมจะให้ดูกล้องวงจรปิดอยู่ในโทรศัพท์เนี่ยคุณตำรวจลองรู้ดูสิ
บอกมารหัสอะไร
สี่สามสองหนึ่ง
โห งานนี้เรารวยไม่รู้เรื่องแน่
เฮ้ยขโมย แกจะไปไหน แกเข้าผิดบ้านแล้วไอ้หัวขโมยเอ้ย ไอ้โจรกระจอก ช่วยด้วยช่วยด้วยขโมยขึ้นบ้านช่วยด้วย นี่คุณ เฮ้ยอยู่ไหนหัวขโมย
อืม เรื่องจริงเหรอเนี่ย
ก็ใช่สิครับ ผมบอกคุณตำรวจแล้วอ่ะ
แหม นางผู้หญิงคนนี้เนี่ยมันเป็นมืออาชีพจริงๆเลยนะเดี๋ยวคุณช่วยแคปหน้าผู้หญิงคนนี้ชัดๆมาให้ฉันหน่อยฉันจะส่งไปให้ที่หน่วยเช็คดูว่ามีประวัติอาชญากรรมหรือเปล่า
ได้ครับ แต่ ผมจะได้เพชรคืนใช่ไหมครับ
โชคดีนะคะที่นางผู้หญิงคนนั้นน่ะอยู่กับลูกน้องฉัน
ขอโทษทีนะ พอดีที่บ้านของฉันน่ะมีกล้องวงจรปิด
ฉันก็เลยได้ภาพของเธอเนี่ยเอาไปเช็คประวัติจะรู้ว่าเธอเนี่ยเป็นหัวขโมยมืออาชีพมีฉายาว่าเจ้าหญิงตีนแมว
เออ
ไม่ต้องพูดแล้ว เธอโดนจับแล้ว
โอ๊ย เจ็บ อย่านะ อย่า
เพชรเพชรของผม
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าผู้หญิงหน้าตาสวยๆแบบเธอเนี่ย จะเป็นหัวขโมย ชื่อกระฉ่อนแบบเนี้ย
สวยๆอย่างนี้แหละครับ ตัวอันตรายเลย
ปล่อยนะเว้ยปล่อยเดี๋ยวนี้ฉันบอกให้ปล่อยไง ถ้าแกไม่ปล่อยนะเจ้านายฉันที่ให้มาเอาเพชรเนี่ยไม่ปล่อยพวกแกไว้แน่
เอาสิ ฉันจะจับให้หมดเลยจ้าเอาตัวไป
ครับ
โถ่เว้ยนี่ฉันต้องมาพลาดท่าผู้หญิงด้วยกันเหรอวะเนี่ยไม่น่ารับงานนี้เลยแล้วโอ๊ย ปล่อยเจ็บ โอ๊ยปล่อยฉันบอกให้ปล่อยไงปล่อยโอ๊ย